มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันธุ์ดี
โอเคผมนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนไปเล่นแบบโหมดหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อให้สักสามศูนย์อะไรเงี้ยคือแบบมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะโอเคนี่ก็แบบ ผมก็แบบเอากะเอาเต็มที่นะแบบว่าแบบให้แบบเราก็จะแบบ แบบว่าเดินไปใกล้ไก่แบบโง่ๆเลยเหมือนแบบไก่ย่างต๊อกเลยนะแบบเราต้องใส่แบบชุดแบบชุดฟรีมาเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบ แต่งตัวแบบชุดแรกๆมาเลยอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเรามันทำคลิปนะเกมแรกก็แบบปืนเออเลยครับ เอ็ม พี ศูนย์เลย แบบปกติเลยอะไรเงี้ยเลยแบบเออเอออะเหมือนไก่ไก่หัดเดินดูครับ แม่งเฮ้ยเฮ้ยใส่ตามะว่า เนี่ยก็แบบแล้วผมก็จะแกล้งๆยิงไปนี่มาดิ นี่ยิงไม่โดนได้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนครับยิงไม่โดนผมใกล้ครับผมใกล้โอ้พี่โอ้โหเขาเล่นผมแล้วนะครับโอ้ย เกินไปหรือเปล่าเฮ้ย มี เอ็ม พี ที่ศูนย์จิ้งจกแหละไม่ใช่จิ้งจกมันเป็นงูอ่ะเออตึงนะเนี่ย ผมจะไหวไหมเนี่ยก็คือแบบผมทำเป็น อี พี เลยนะถ้าใครชอบก็ลืมกดเอ้ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็โอเค ผมก็จะเดินเป็นแบบไก่ย่างตอกเลยนะ มันมาแล้วดีอัดตัวด้วยไก่อัดตัวไก่อัดตัวดูดูดูยิงไม่โดนเออ ผมตาย ดูดูเนี่ยชุดโคตรตึงแรงๆด้วยนะ เชโดไอวอลกับไซตามะ เอาเรื่องนะคนเนี้ยผมจะต่อให้สามเลยนะแบบมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจนะ คือผมผมอัดมากี่รอบผมอัดมาสามที่รอบแล้วนะ คือคือแบบแพ้หมดเลยอะไม่ไหวอุ้ย เชดโอ้โหผมโดนไม่เดียวเลย เกินไปเปล่า เกินไปหรือเปล่าแบบผมก็มาเกมเนี้ยผมเปิดโหมดบาคังเลยมา มามาเปิดโหมดบาคังเลย มาสะบัดจอตึงด้วยมา คือผมจะทำไปเรื่อยๆเลยนะแบบทำเป็น อี พี เลยนะโอ้โอ้โอ้ยไอ้เชี่ยโหโห โอ้ย เราผมว่าเราไกลจริงแล้วล่ะ <laughs> ผมว่าเราไกลจริงแล้วล่ะโอเค ในผมยังไม่เห็นตัวเขานะเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โผล่มาโผล่มา เจอตัวละ มาดิ มาดิ มาดิเนี่ยเม็ดเดียวนะผม เช็ดอะดิเหวอดิเหวอเฮ้ยงงนี่แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยไอ้นี่มันไก่นี่ว่าแล้วมันแบบมันมันมันมาตึงได้ยังไงงงเลยอย่างเงี้ยเป็นผมผมก็งงแบบอยู่ดีๆมาใกล้ไก่แล้วแบบ มาโดนโดนยิงเม็ดเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะผมอุ้ยอุ้ยโหแม่งเล่นระเบิดแสง พุ่งนี่เป็นไง ไม่ใช่ระเบิดแสงดิมันคือระเบิดอะไรทั้งอย่างนี้แหละแต่ก็โดนผมเม็ดเดียวอะครับทำไมหรอ โอเคนี่นะเราก็ได้มาสองต่อสามนะครับผม มามาผมว่าน่าจะไม่ตึงเท่าไหร่นะคนนั้นนะก็ไม่เท่าไหร่สำหรับผมไม่ขนามือนะ โอเคเลย มาโอ้จังหวะนี้แม่งคว้างระเบิดไอ้นี่ไปแกผมเบื่อว่ะ มาผมดันเลยนี่ไงอุ้ยเกือบเกือบเราทางบล็อกก่อนนะมามาผมอาจจะ พูดไม่ค่อยเก่งนะผม ผมมาโอเคผมตั้งไอ้วอลรอเลย มาหูชาร์จแม่งเลยผมไม่เอาแล้วไม่ไหวโอ้มันไม่โผล่ทุกคนดูดิ เล่นแบบ บุ้งเอ้ยไม่โดนโอ้ เล่นรอเลยผมเนี่ย แบบรอไงรอผมแบบไม่ได้ยืนรอนะแบบทำทำแบบอุ้ยอุ้ยมันปาระเบิดแสงโอ้ เอ้ยมันหลบ ผมมาผมมาเนี่ยไอวอลไซตามะด้วย บุ้งเอ้ยไม่โดนเลย มาวะ จังหวะนี้ เมาดีดีวิ่งสวนเข้าหัวไปดีมาดีไม่ตึงไม่ตึงคนนี้ไม่ตึงไม่เอาอะไรเลยไม่เอาอะไรเลย ไม่ตึงนะคนนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะโอเคตอนนี้สามสามแล้วผมจะเอาเลยห้าสามเลยด้วย มาดี คนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า โอ้โหโคตรเกลียดระยะจูบ ยิงโคตรจักมาดิ โอ้เอ้ยไม่โดน โอ้โหโดนตัวจบเลยเงี้ย เอพีที่ศูนย์ไหมไม่โดนว่ะ ผมถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเนี่ยไปดิ โอ้ยคนมันตึงอะครับทำไมหรอโอเค สี่สามผมว่าชนะแน่ผมบอกเลย มาดิมาดิ คือแบบผมมันตึงอยู่แล้วด้วยไงก็แบบ นะไม่แปลกที่เขาจะแพ้นะมา เกมสุดท้ายมา มามา ยิงเอ้ยไม่โอ้ไม่ตั้งโคโน่โอ้ มาระยะจูบผมเกลียดระยะเนี้ย ยืนรอเลย เฮ้ยไม่โดน มาโอ้โห จบเลยเงี้ยโดนตัว โอ้โหระยะจูบๆเลยผมแบบผมไม่ค่อยชอบแบบระยะเนี้ยผมเอ้ยระยะเนี้ยผมไม่ค่อยได้ด้วย เกินไปว่ะทุกคนดูดิ สี่สี่แล้วนะถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ลงแล้วแบบคือผมอัดมาหลายรอบแล้วผมไม่ไหวแล้ว มา มาวัดกันเลยดิโอ้ย ปุ้งเอ้ยโอ้โห ผมแพ้อีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยมีสกาเฮ้ยเกินไปเป้า ไอ้นี่ไม่ใช่มนุษย์นะ นี่ไม่ใช่มนุษย์ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็ผมจะมาทำไปเรื่อยๆนะนี่ก็เป็น อี พี หนึ่งนะก็เป็นคลิปแรกนะครับผมว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมผมก็จะทำแบบคลิปแนวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ